ถ้าคุณต้องกลับบ้านดึกและต้องรอรถเมล์คนเดียว อย่าไว้ใจแม้แต่แสงไฟข้างทาง เพราะบางทีคุณอาจไม่ได้ยืนอยู่คนเดียวจริงๆ ขอต้อนรับเข้าสู่เสียงกระซิบ ที่จะพาคุณไปพบกับเรื่องราวที่คุณอาจไม่อยากฟัง เรื่องคืนสุดท้ายที่ป้ายรถเมล์หญิงสาวคนหนึ่ง เพิ่งเลิกงานกะดึก เธอต้องรอรถเมล์เที่ยวสุดท้ายที่ป้ายรถเมล์เปลี่ยวริมถนนสายเก่า เวลานั้นเป็นเกือบเที่ยงคืน ถนนว่างเปล่า มีเพียงแสงไฟถนน ที่กระพริบเป็นจังหวะพร้อมเสียงแมลงกลางคืน ดังคลอเบาๆ ขณะที่เธอกำลังก้มหน้าเช็คมือถือ ก็ได้ยินเสียงฝีเท้าช้าๆ เดินเข้ามาจากอีกฝั่งของถนน หญิงชราในชุดขาดรุ่งริ่งมายืนอยู่ ห่างออกไปเล็กน้อย เธอไม่ได้พูดอะไร แค่จ้องเขม็งมาทางเธอ หญิงสาวพยายามไม่สนใจ แต่เมื่อหันไปอีกที หญิงชรากลับมายืนอยู่ข้างหลัง โดยที่ไม่ได้ยินเสียงฝีเท้าเลย หญิงสาวตกใจรีบถอยออกมา หญิงชราพูดเพียงแค่อย่าขึ้นคันนั้น แล้วชี้ไปที่รถเมล์ที่เพิ่งมาถึง หญิงสาวรู้สึกไม่ดี เลยตัดสินใจไม่ขึ้นรถ แต่ก็แอบดูจากมุมไกลรถเมล์เคลื่อนออกไปอย่างเงียบเชียบ และพอผ่านแสงไฟถนนไปก็พบว่า ในรถไม่มีคนขับ ไม่มีผู้โดยสาร มีแค่ความมืดที่ลอยวนอยู่เต็มคัน วันรุ่งขึ้นข่าวออกมาว่า มีคนหายตัวไป พร้อมกับรถเมล์เที่ยวสุดท้ายเมื่อคืนนั้น โดยที่กล้องวงจรปิดจับภาพไม่ได้แม้แต่เงา ไม่ใช่ทุกคันที่วิ่งดึก จะพาคุณกลับถึงบ้าน ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เสียงกระซิบ สวัสดีครับ